โอ้ยอะไรเนี่ย คืนที่4แล้วครับท่านผู้ชม มา คืนที่4แล้ว ดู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  อันนี้เพิ่งกลับจากไลฟ์ ROV นะเมื่อกี้นี้ ดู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  อ้าวเริ่มแรกก็หายเลยนะอีไก่อีเวนอุ๊ยอีฟ็อกซี่ อีฟ็อกซี่ตรงนี้ อุ้ย อะไรหรอ ตะกี้เกิดอะไรขึ้น อีนี่อยู่ตรงนี้นะครับผมโอเค อยู่ตรงนั้นไปเลยนะครับผมอีกระต่าย อ้าวอีไก่อยู่ไหนวะ อีไก่ เดี๋ยวอีนั่นมันอยู่ไหนแล้ววะอีนี่ก็จะออกมาเดี๋ยวนะ อีนี่อย่าออกมานะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอะไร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  อะไรเมื่อกี้เนี่ย อะไรมันสั่น โหย่าไม่เล่นอย่างนี้นะ อุ้ยย่าชิบหายแล้วเว้ยปิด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  อย่ามาหัวเราะใส่ฉัน ฉันไม่ชอบ โอเค นางน่าจะไปละทางนี้โอเค แต่ไม่เจออีไก่อ่ะ โอเคอีไก่น่าจะมาทางนี้แหละ อีนี้ในกลับไปที่เดิมแล้วครับผม อีกระต่ายอยู่ที่เดิมอีหมีหาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนมาทางนี้มีคนมาทางนี้ฉันรู้ มีคนมาทางนี้ มีคนมาทางนี้แน่ๆ อ้าวหาย เฮ้ยทำไมคืนนี้มันแบตหมดเร็วจังเลยอุ้ยหามาละอีเวน ปิดไปก่อนครับผม <laughs> นี่ก็หัวเราะเก่งหัวเราะเก่ง แม่เป็นคณะตลกเหรอครับ ฮะ โอเค นางอยู่ที่เดิม อีกโออีกระตุยอยู่ตรงนี้ โอ้ยมีการแบบว่าหัวสั่นหัวสั่น ตี 3แล้วเพื่อน ตี 3แล้วเพื่อนโอเคฟ็อกซี่ไม่น่าจะมาละ แต่อีกระตุยน่าจะมาอีกไม่ช้านี้ อีกระตุยอยู่ไหนโอเค เอ๊ะอีไก่อีไก่อีไก่ เออหัวเราะเก่งหัวเราะเก่งรู้อยู่ว่าเป็นคณะตลกโอเคไหม เอ๊ะอีกระตุยหาย นั่นไงอีห่านั่นไงนี่ไงอีเวน ลำไยไก่กาเวอร์ตอนนี้เราก็หาตัวน้องไก่นะครับผม เออหัวเราะไปเลยหัวเราะเก่ง หัวเราะกันเก่ง อีเฟรดดี้ไปไหนวะ อีหมีสีน้ำตาลตัวนั้นไปไหน งง โอ้ยตอนนี้รุ่นเป็นหมาเลยเนี่ย <laughs> ย่าตอนนี้ไม่มีสติสตางค์ในการเล่นละอุ้ยทำไมมัน อุ้ย ตอนนี้กลัวแล้วนะครับตอนนี้ กลัวมากเลยเนี่ย ไล่ดูทีละช่องทีละช่องอุ้ยนั่นไงกลับมาอีกแล้วโอ้โหมากันทั้งสองตัวเลยเหรอ โอเคเรารอก่อนนะครับว่ามีใครมาไหม เปิดไฟไล่มัน โอเค โอเคตีห้าแล้วตีห้าแล้วตีห้าแล้ว ตีห้าแล้ว ตีห้าแล้ว แล้วไงต่อจะมาไหม กูกลัวนะเนี่ยเอาตรง กูกลัวนะเนี่ย เฮ้ย เออหัวเราะเก่งหัวเราะเก่งหัวเราะเก่ง หัวเราะเก่ง จะ ตึ๊ด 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 <laughs> เนี่ยไม่กล้าเปิดโปรเจคเตอร์ ว้าย เฮ้ย game over ได้ไงอ่ะโอ้ย อุ๊ยอย่าแน่ๆเลยนางหายไปไหนแล้วโอเคโอเคนางอยู่ตรงนี้โอเคโอเค ตะกี้มันเห็นเจออีฟ็อกซี่อยู่นี่ไง นางอยู่ตรงนี้ โอ้ยกูเปิดไฟทำไมเนี่ย ว้ามาพอดีเลยโอเคปิดไปก่อนครับผม อุ๊ย แน่ๆเลยนะไง ปิดรอก่อนครับผมอีเวน <laughs> มา เรียบร้อย ยังไม่ไปอีกอีห่านี่เดี๋ยวก็ตบหน้าแหกให้ เอาอีห่าแล้วกูปิดตรงนี้ทำไมเนี่ย ชิก้ามันไม่มา นางยังอยู่ไหมโอเคไม่อยู่แล้ว เออหัวเราะเก่ง เออหัวเราะเก่งครับผมหัวเราะเก่งเก่ง เครื่องกลไกลั่นเก่ง มีใครจะมาไหมเนี่ยอีหอย กูยิ่งกว่ากลัวอยู่เลยชิก้าหาไม่เจอเลยอ่ะชิก้านางหายไปไหนแล้ว อีไก่อ่ะ เนี่ยตีสี่แล้วนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะอุ้ย อีนี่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  ร้องไห้เก่ง ตีห้ากูปิดก่อนเลยอีเวน <laughs> โอเค อ้ายไอ้เหี้ย ยังอยู่โอเคอยู่อีฟ็อกซี่แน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 ่มีการออกมาออกมาออกมาอ้าวอีชิก้าหายนี่ ฟ็อกซี่กูจับตามองมึงอยู่นะอย่านะ อย่าริอาจ โอเคยังอยู่เหมือนเดิมชิก้าโอเคอยู่เหมือนเดิมอ้าวอีบอนนี่หาย บอนนี่เจอบอนนี่หาย เดี๋ยวนะ อีบอนนี่หาย เอ๊ะ โอเคโอเค โอเคนางอยู่ตรงนี้ชิก้ากำลังมา โอเคเราจับตามองดูฟ็อกซี่อยู่ เฮ้ย หัวเราะทำแมวอะไรอ่ะประเด็นแม่ไม่รักหรอ เอ๊ะฟ็อก บอนนี่หายอีกแล้วว่ะ ชิก้ากลับไปที่เดิมของนางละ บอนนี่หายนะครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ โอเคเราจะจับตามองดูฟ็อกซี่กันต่อไปนะครับผม เฟดดี้หายเหมือนกันเฟดดี้อยู่ตรงนี้ฟ็อกซี่อยู่ตรงนี้แล้วอีกสองตัวนั้นอยู่ตรงไหน เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน โอเค โอ้ยหอยแล้วกูปิดประตูทำไมเนี่ยกูจะดู <laughs> ว่ามีใครมาไหม ไปห่าแน่ๆเลย มันต้องมา นั่นไงอีเวนปิดก่อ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 น โอเค ไปละ นามไปละ โอเคไม่ต้องเลยนะไม่ต้องออกมาเลย มึงอยู่ตรงนั้นไปเลยอีเวน ฉันหาฟ็อกซี่ไม่ใช่ฟ็อกซี่ดิใครวะฉันหาชิก้าไม่เจอ โอ้โหตีสองแบบ อะไร อย่าเดินมาอีห่าอีกแล้วอีเวน ปิดรอก่อนเลยอีเวนปิดรอก่อน ปิดเลยเลย นั่นแหละเกเวอร์อีนี่อยู่ตรงนี้นะครับผม อีฟ็อกซี่กลับไปละ อีชิก้าไปไหนวะ โอเค โอเค ตีสามแล้วนะเพื่อนตีสามกับแบตอีก 34% นะฮะ เครื่องจักรลั่นเก่ง วินางหาย วิ เมื่อกี้คือใครอ่ะ โกลเด้นเฟดดี้หรือ ตะกี้เหมือนเจอใครก็ไม่รู้ โหยตอนนี้ฉันกลัวมากเลยเนี่ย และแบตก็หมดอุ้ยอย่ามาพอดีเลย <laughs> อย่าแต่ชิก้าฉันหาไม่เจอชิก้านางหายไปไหนของนาง อีบอนนี่ไปละ อีบอนนี่ไปละ โอเค เอ๊ะ ฉันรู้สึกว่า ฉันน่าจะไม่ผ่านในคืนนี้นะครับผมอ้าวอีห่า หายเก่งหายเก่ง แหมมีการเปิดดูเปิดดู อะไรมึงมาเปิดดูอะไร มั่นหน้า เอ อันนั้นนั่นนั่นนั่นอู้ อู้อะไรมาทำไมอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูปิดไม่ได้อ่ะโอ้ยชิบหายละ ชิบหายละ ฉันปิดไม่ได้ เฮีย กูกลัวนะเนี่ยไม่เอา ชิบหายแล้วกูปิดไม่ได้แล้วเนี่ย ถ้ากูพับจอลงนี่กูจะตายไหมเนี่ยอีเวน ย่า เร็วๆแบตหมดดิ โอ้โหกูกลับไม่ได้กดไม่ได้อะใครเป็นคนตัดสัญญาณฉันเนี่ยฮะ อีหมาตัวไหนตัดสัญญาณฉัน แบตก็เร็วๆหมดดิ เออ ว้าย <laughs> อย่า อีฟ็อกซี่ มึงหลายรอบแล้วนะมึง